สวัสดีค่ะ วันนี้จะมากินเห็ดขมนะคะ แกงเห็ดขมที่เขาฮิตเก็บกันตอนนี้นะ เพื่อนเขาทำแล้วเขาก็แจก เพื่อนข้างล่าง และเพื่อนก็ให้ผักขมมาด้วยนะ เดี๋ยวเอาให้ดู ผักขม อืม มันบอกว่า ปลูกที่บริเวณบ้านน่ะ มันขึ้น มันก็เด็ดเอามาฝาก กินของขมๆนะวันนี้ กินกับข้าวไรเบอรี่นี่ ไม่ใช่ เขาเรียกว่าข้าวกล้องค่ะ ข้าวกล้องสามสี มากินด้วยกันนะ อืม อืม รสชาติมันก็ ขมนิดๆ <coughs> แต่ว่าเขาตด เขาใส่บวบ <coughs> คันคอขอโทษ อร่อย <coughs> ไอ้ผักขมนี่ <coughs> อร่อย ข้าว เขาใส่ผักติ้ว ผักชะอม ใส่บวบ ใส่อะไรทำไมเยอะ รสชาติโอเค อร่อย ที่จริงเป็นคนไม่ชอบแกงเห็ดว่า ก็กินได้ ผักขมก็คือผักยูคานะ มันจะออกใต้ต้นยูคาลิปตัส กินให้ดู มันจะคล้ายๆเห็ดผึ้ง คือเห็ดยูคา วันนี้จะมากินแกงเห็ดขมนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ